ก็ดูไหม วางหัว ก้มหัวนะ ก้มหัวนะ
ตรงนู้นก็ได้
ดูมา นี่ครับหาดสะพานจันทร์ นี่คืออ่างเก็บน้ำนะครับหาดสะพานจันทร์ ที่ว่า น้ำกำลังมานะครับ ตอนนี้สีสำโรงน่าจะท่วมตลาด เห็นดูข่าวเมื่อเช้า เนี่ยเขาจะได้ปลากินกันก็ช่วงนี้นะครับ <laughs> สัญญาณชัดเจนไหมครับ สัญญาณชัดเจนไหมครับ แต่รถอยู่นี่อ่ะถือกุญแจ เดี๋ยวเดินไปนู่นก่อนดูให้เขาดูต้นน้ำที่มาจากทางแพร่ นั่งคล่อมรถก่อนนี่ เราพาไปดูน้ำนะครับที่มาจากทาง ทางแพร่นะครับลงมาจากทางแพร่ อืม ต้องเอารถมาตักพวกเศษสวะ เศษไม้เศษอะไรออกนะครับ ไม่งั้นมันอุดตัน ผ่านตรงนี้ไปก็จะไปถึงน้ำตัวเมืองสุโขทัยนะครับ ไม่ทราบว่าสุโขทัยเอ่อหรือยังนะครับดูเมื่อเช้าปากแคว น้ำทะลักเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับ นี่น้ำป่านะครับน้ำป่าจากทางแพร่ลงมานะครับ เศษสวะเยอะแยะเลย ต้องคอยตัก เศษสวะทั้งนั้นเลย พอ ไปยัง ไปยัง ตกเบ็ดนะ